ไม่พูดถึงไม่ได้ จริงๆคนนี้เขาดังมากดังดังแบบ ทั่วประเทศ ติดกันงอมแงมไม่ว่าชายหรือหญิง ใครๆก็รู้จักไม่ว่าจะลูกเล็กเด็กแดงผู้หญิงสตรีมีครรภ์รู้จักหมดเฮียล็อต มีเห็นละเห็นหลายรอบมากเห็นบ่อยมากไปทางไหนก็เจอเฮียล็อต มีคิดในใจไอ้นี่มันจะเอาฉันให้ได้เลย แต่เห็นนะเห็นเขารีวิวแต่ละครั้งนะ เฮียล็อตนี่ดูดีดีภาพลักษณ์ดูดีมากเลย ฝากน้อยแตกหนักบึ้มบั้มบางคนนี่แตกเกือบแสนเลยนะ ถึงขั้นมีกินเพราะเฮียล็อตเลยนะ ไม่ว่าเว็บใครก็ตาม ยิ่งพักหลังๆเนี่ย โห คนดังๆทั้งนั้นเลยนะมารีวิวอะ เฮียล็อตนี่ไม่ธรรมดานะทุกคน มีเกริ่นไหน ฉันเอง อยากลองของ อยากลองอยากสัมผัสเฮียล็อต อยากรู้ว่า สังเกตไง เห็นมีแต่คนรีวิวว่าได้ มันจะได้กับทุกคนจริงเหรอ มันต้องเป็นอีกคนที่ไม่ได้สิ ไม่เห็นมีใครออกมารีวิวเลยวะ อันไหนลองซิ แล้วโชคนั้นก็เป็นของฉันฉันคือหนึ่งในกี่คนล่ะหนึ่งในล้านหรือเปล่า ที่ออกมารีวิว ไม่ได้ เขาบอกว่าฝากน้อยแตกหนักแตกหนักเหรอเราก็เลยฝากไป300เป็นไง ไม่ได้เลยเสีย300ไม่เชื่ออีกรอบฝากไปอีก300เป็นไงก็เสีย300แล้วเป็นไง ไม่เชื่ออีกเดี๋ยวหาว่าใส่ร้ายเฮียล็อตก็เลยฝากอีก300เป็นไงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ แป๊บเดียวจริงๆรอบแรกกับรอบสองนี่ยังแบบมีแบบยังนานหน่อยพอรอบสามนี่ ไม่ทันได้หายใจเลยมันออกไปแล้วอะ บึ๊บเลย เพิ่มเบรกก็แล้วลดเบรกก็แล้ว มาฝืดมากเหมือนมันมีอะไรรั้งเอาไว้อึกอักอึกอัก เหมือนก็มีคนจับวางได้ ไม่ที่บอกว่า ของปลอมจะหน่วงๆไอ้ที่เราเล่นนี่ก็ ตัวแม่เขายืนยันการันตีเลยนะแตกจริงแตกจริงเราก็เอาเว็บที่มันดังๆเลยแบบ มีใบ cer เลยยืนยันเลยว่าของแท้เนี่ยของแท้ ของแท้เนี่ยเสียแท้ๆเลย สุดท้ายเป็นไง 3,000 ไม่ใช่300 3,000นี่แหละเจ้าแรกของประเทศเลยรีวิว ฝากน้อย ฝากทีละ300ฝากน้อยรวมแล้ว 3,000 ได้ไหมไม่ได้เลย โอ้เฮียล็อตแน่นอนเลยเฮียล็อต ยกนิ้วให้เลยสุดยอดเลย หลอกล่อเก่ง โปรโมทเก่ง อวดอ้างสรรพคุณเก่งขายของเก่ง ใครเชื่อนี่ก็คือ ดวงตกชัดๆเลย มันเหมือนธนาคารออนไลน์เคลื่อนที่แบบพรีเมียม ฝากได้ แต่ถอนไม่ได้เพราะไม่มีบริการถอนมีแต่บริการฝากเคลื่อนที่ ไม่มีดอกเบี้ยไม่มีอะไรให้เลย มีแต่ฝากอย่างเดียว ใช่ คุณได้แต่ฝาก ถามว่า อาจจะมีเคสที่ได้ถอนได้ถอน แต่ถามหน่อยหลังจากที่ถอนแล้วเคยถอนอีกไหม หรือว่าต้องเสียอีกประมาณ 30,000 ถึงได้ถอนอีก 20,000 อ๋อหรือไม่ใช่ หรือว่ายังไง หรือว่า ฝาก 3,000 ได้ถอน 1,500 แบบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ลองคิดคำนวณให้ดีนะคะว่าเงินที่เราถอนมานั้นใช่เงินเราที่ฝากไปหรือเปล่า อาจจะรวมๆแล้วก็ หักต้นครบดอกก็น่าจะเหลืออีกนะ ลองคิดได้ดีถ้ามันไม่ดีจริง เว็บพนันออนไลน์คงไม่เกลื่อนประเทศ ที่มันเกลื่อนประเทศเพราะอะไรกำไรมันดี โอ้ลูกค้าหลั่งไหลมาสมัครกันเป็นโอ้โห ยิ่งกว่าการลงสมัครเลือกตั้งอีกอะบอกเลย มันแน่นอิดเลยอะเลยต้องขยายสาขา ไม่งั้นเดี๋ยวรับรองลูกค้าไม่ทันเอาเว็บนี้รู้สึกว่าเขาจับ กลโกงได้แล้วเปลี่ยนชื่อเว็บนิดนึงไปเปิดใหม่ <laughs> นั่นแหละไม่ต่างกัน ลองเช็คให้ดีนะคะ ติดสล็อต